สวัสดีครับพ่อเสือ
ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกับพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อเสือครับอ่าสำหรับพ่อเสือเองเนาะพ่อก็เคยเล่าคลิปแล้วก็อ่าตัวเลขก็ออกมาหลายงวดเนาะ
หลายงวดแล้ว
พ่อ ครับครับแล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
หลุด
ครับครับ
หลุดหลุดเลขเนี่ย
<laughs>
หนึ่งเลขไอ้นั่นน่ะ
ครับหลุดแค่แต้มเดียวเนาะ
เลขเลขเข้ามาก็เจ็ดเจ็ดก็เข้ามาหมดเลยมันหลุดอย่างเดียว
ครับครับอืม
มันหลุดห่างมัน
ครับอ่าแต่สลับงวดนี้ก็คือคุณพ่อก็ฝันแล้วเนาะพ่อเนาะ
วันแล้วนี่
ครับครับ เมื่อวานผมมาหาพ่อพ่อไปไหนนะครับไม่เห็นอยู่บ้าน
ไปทำงานอยู่ที่วัด
อ๋อไปช่วยหลวงพ่อทำงาน
ช่วยทำงานไปฉาบเฮือนให้ เอ้ยกด
กุฏิ
กุฏิ
อ๋อกุฏิครับหลวงพ่อมาเรียกให้ไปช่วยงานครับปกติแล้วพ่อเสือจะ
ให้หลวงพ่อ
ชอบทำบุญอยู่แล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยช่วย บ้านนี้มีคนเดียวนี่นะเรื่องทำบุญเนี่ย
อ๋อ
ไปแบบนั้นล่ะ
ครับ
ไม่เคยขาดจังหันพระดอกไป
ครับครับ
ทำบุญทำทานนำเขาไป
ครับครับ
ก็พระก็ใจให้เฮ็ดกุฏิกุฏิอย่างก็ไป
ครับครับไอ อ่า ก็คือพระที่วัดเขาจ้างหรือว่ายังไงพ่อหรือว่าไปช่วยเฉย
ไปจ้างเพิ่นก็ให้เงินแน่อย่างแน่ละ
ๆอ๋อแต่ก็คือ เราก็ช่วยด้วยแล้วก็
ช่วยด้วย
หลวงพ่อก็ให้นิดๆหน่อยๆครับครับ
นิดๆน้อยๆมาพอจะ ใช้ซื้อกับข้าวซื้อนะ
ครับครับครับ แต่ก็คือ อ่าพ่อก็ส่วนตัวแล้วก็ชอบทำบุญอะไรอยู่ด้วยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยชอบ ชอบทำบุญล่ะทุกวันนี่นะ
ครับครับ
ไม่ยากอะไรหรอกยากทำแต่บุญ
ครับ อืมแต่วันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วเนาะพ่อเนาะวันนี้พักผ่อน
ไม่ได้ไปไหน พักผ่อนก่อน
ครับ อ๋อตัดผมใหม่ก็รอนะพ่อ
พระที่ตัดให้
<laughs> อ๋อก็คือไปวัดเมื่อวานพาตัดให้ด้วย
ไป พระก็ตัดผมมาด้วย
ครับครับ
ตัดมาบ้านก่อนนี่
ครับ อืมอ่าสลับงวดนี้ พ่อเสือบอกว่าพ่อฝันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ฝันแล้วฝันสั้นๆด้วย
ครับ อ่ะฝันฝันว่ายังไงครับพ่อ
ฝันว่าเสียคนตายแล้วนี่จับปลามาให้สามตัว
ครับ
สามตัวแล้วก็ เอามาก็ แกงกิน
ครับ
แกงกินอิ่มแล้วก็แล้ว ห้อย ตื่นพอดีเลยบอกว่าไอ้นี้มัน ตายแล้วตัว
อ๋อก็คือฝันสั้นๆเนาะพ่อรอบนี้
ครับวันสั้นๆ
ครับ ฝันว่าคนตายคนตายนี่ที่ชื่อชื่อสีนั่นบอกพ่อ
ชื่อสี
อ๋อนี่เป็นเสี่ยวกับพ่อนี่คนเนี้ยที่ว่าเพิ่งตายไปเมื่อต้นปี
นี่ละ เออนี่ตาย อ่ะตอนนั้นมันบอกตรงเลยสิปันไม่ได้ซื้อเจ้าของนี่นะ
ที่ที่ตอนตอนที่เสียชีวิตแล้วมาบอกเลขพ่อเนาะ
เออ มาบอกนี่เนี่ยตอนนั้นน่ะตอนมันเสียน่ะ
ครับครับ
บอกตัวายออก
ที่ว่าเลขอะไรนะ
ไอ้
สี่เจ็ดป่ะพ่อ
สี่เจ็ด
ที่เขาบอกเนาะผมจำได้อยู่ที่พ่อเล่าให้ผมฟัง
เออ
ครับอ๋อแล้วก็รอบนี้มาฝันเห็นคนนี้อีก
นี่มาอีกแล้วนี่
ครับก็คือเป็นเสี่ยวกันนะพ่อเนาะ
เที่ยวกัน
ครับ ฝันว่าเขามาหาแล้วก็เขาก็
ถือปลามาสามตัว
ถือปลามาให้สามตัว พ่อก็เลยรับ
มาให้ รับ
แล้วก็เอามาต้มกิน
มาต้มกิน
ได้กินด้วยใช่ไหมพ่อในความฝัน
กินคนเดียวกินกับแม่ละ
ครับ กินจนอิ่ม
กินกันอิ่มตื่นห้อยอันนี้ตายแล้วก็มาเอาปลามา
เอาปลามาให้ <laughs> ครับครับ อืมรอบนี้ก็ฝัน คนตายเอาปลามาให้เนาะพ่อ
อืม
แล้วตอนนั้นที่ฝันว่าก็คนนี้แหละที่มาบอกเลขเจ็ดสี่นะพ่อ
อันนี้ล่ะเออตอนมันตายน่ะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดที่มันเลขออก ครับ
อันนี้มามาเติมมาอีกแล้วนี่
มา
โอ้ยคิดว่ามันออกแท้ดีเลย
มาหาอีกแล้ว
มันมันเครียดแล้ว พอมันได้ซื้อเพราะว่างวดครั้งแรกนะ
ครับครับ
มันมาบอกอันนี้ ยังไงมันมาเหยียบอีก เอามาอีกแล้ว
มา มาหาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้ว
ครับอ๋อรอบนั้นก็คือมาฝันว่ามาบอกเลขแต่พ่อไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเมาตอนงานมันมันตายนะ
ครับ ครับพ่อเมาอย่างเดียว
เอาไงลืมอีกจัง
ครับแต่บอกชาวบ้านว่าอาศีมาบอกเลขแล้วก็ให้เขาซื้อเขาก็
บอก ไม่มีคนซื้ออีก
อืม
ว่าพอเมาว่า
ครับครับ
ไม่เชื่อหรอกเมา
ครับครับเลขออกมาก็ออกตรง
เลยออกมาก็ มาถามเซลนะถึกเลขนอกถึกเลขถึกงั้นก็ลืมซื้อคือกันละเมา
ๆครับครับ <laughs> เดี๋ยว
ไม่เสียดายเลย
สงสัยเขามาบอกใหม่นะพ่อเนาะมาให้โชคใหม่
สงสัยมันเครียดไม่ซื้อไอ้มันนะสงสัยนี่สงสัยเมื่อคืนนี่สงสัยมาให้อีกแล้วอ่ะ
ครับ มาหาอีกแล้ว
บอกแม่แต่ดึกแล้วว่าอาจีมาให้เลขกูอีกมั้ย
ครับ ครับอ๋อเล่าให้แม่ฟังแล้ว
เออเล่าแต่
ครับ
แต่เช้า
ครับ
เช้าลุกมาก็โอ้ยอาจีมาบอกเลขไปเอาปลามาให้กูสามตัว กูแกล้งกินกับไอ้เกิดไหน
ครับ เอาพ่อแล้ว
แม่บอ แม่บอกว่า
ครับ พ่อแล้ว ถ้าพ่อฝันอย่างเงี้ยพ่อจะตีเป็นตัวเลขไหนครับ
ก็ว่าสี่สามหรือ ศูนย์สามสี่ก็อะไรแบบนี้เนาะมันคนตายนั่น
ครับก็คือพ่อจะตีเป็นสี่สามแล้วก็ศูนย์สามสี่
คนตายด้วย อืม เออ
เพราะว่าคนตายเอา
คนตาย
คนตายเอาปลามาให้
มา สามตัวนี่
ครับ เอาพ่อแล้วมันจะมีเกี่ยวกับเลขแปดด้วยไหมปลาสามตัว
เออนั่นน่ะแหละ
อืม
ป่าบางทีก็แปดคือ อ่างวดออกแล้วที่ที่ที่บ่ถึกนะ
ครับ ครับ หรือว่าศูนย์แปดสามนี้หรือเปล่าพ่อ
เออ คนตายนะมัน
ครับเพราะว่าคนตายเอาปลามาให้เนาะ
ยัน อืม
ก็คือพ่อตีให้ก็คือศูนย์ เอ่อสี่สามนะพ่อเนาะ
สี่สาม
แล้วก็ศูนย์สามสี่
เออ
แล้วก็ศูนย์แปดสามนะพ่อเนาะ
เออเออเออแค่นั้นบะ
ครับ
มัน สงสัยจะมีแปดนะป่าเนาะ
ใช่
เออ
ครับปลาสามตัว
สามตัว
ครับ พ่อแล้ว อายุของเสี่ยวพ่อเนี่ยก็คือชื่อชื่อสีเนาะพ่อเนาะ
สี่
พ่อพ่อเรียกเรียกว่าอาสี
อาสี
อาสีนี่ อายุกี่ปีครับตอนที่เสียชีวิตพ่อ ตอนที่เสียเสียปีนี้เนาะ
เจ็ดปีนี้มัน
เขาเกิดพศอะไรพ่อ
พศอะไรเมื่อกี้นี้นั้นมัน
เขาเกิดก่อนก่อนพ่อกี่ปีนะ
สี่
สี่ปีพ่อเกิดพศ
เก้าหก
เก้าสองสองสี่เก้าหก
อืม
ก็คือสองสี่เก้าสองเนาะ ก็อายุเจ็ดสิบสี่ปี
ครับ นึกมันตาย
อายุเจ็ดสิบก็ ตรงกับที่เลขที่เขาบอกพ่อตอนที่เลขออกเจ็ดสี่สี่เจ็ด
<laughs> นี่ตอนนั้นก็ มันถือปัดเลยบอกก็บอกก็บอกกัน
ครับครับออกอายุเขา
เอออายุของมันนั่นสิ
ครับครับเพราะเขาตายปีนี้เนาะ
เออก็ตายปีนี้นะ
เมื่อต้นปีนี้เอง ครับ
บอกกี่เดือนนี่ละ
ครับครับเมื่อเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วนี่
อืม ครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ละตีนะ
ครับ ครับพอตีใส่ก็คือ
สามสี่
สามสี่สาม
สี่สาม
แล้วก็ศูนย์สี่สามศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่ไป
ที่พ่อพูดเนาะครับแล้วก็ศูนย์แปดสาม
อืม อืม
แล้วก็อายุของคนตายก็คือเจ็ดสิบสี่ปี
เจ็ดสิบสี่
ครับคนตายเกิดพศ อ่าสอง สองสองสี่เก้าสองเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่า <coughs> ความฝันของคุณพ่อเสือครับหรือว่าถ้าใครตีตัวเลขเก่งๆก็
ก็ตีเอาไป
ครับที่คุณพ่อฝันว่า คนตายเอาปลามาให้สามตัวให้มาต้มกินเนาะพ่อเนาะ
สามตัว ส่งกินได้กินสงสัยทึกแรงงวดนี้
ครับครับ
ได้กินเนาะ
<laughs> ครับก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกหกครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อเสือมากๆครับพ่อคัรับพ่ออวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
คร บ ครับ เออให้ใครตีเก่งๆก็ให้มันมีดวงมีโชคชะตาเด้อให้รวยรวยทุกทุกทุกคนนะ
ครับสาธุครับพ่อครับ
เออ ผมฟันแค่นี้ละ
ครับ
ไปตีเอาด้วย